แม่สำหรับใครที่พลาดไลฟ์สดเมื่อวานหรือดูไม่จบเนี่ยวันนี้เนี่ยผมสรุปมาให้แล้วนะครับรับรองสนุกแน่นอนใครที่ดูแล้วเนี่ยก็สามารถดูซ้ำได้ส่วนใครที่ยังไม่ดูเนี่ยแนะนำให้ดูเลยครับแม่จะว่าไปคลิปนี้เนี่ย MOSZ มันหล่อจริงๆ
และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม Line @AppleMint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยท่าเรือเนี่ยถ้าใครจะมาฟาร์มเปิดเซฟบอกเลยครับว่าโคตรเกลือเลยแต่ความดีของมันอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ map เป็น map ที่เดือดมากๆครับเดินไปทางไหนก็เจอคนฟาร์มเอาจากคนนี่แหละไวสุดละ
ตายหนึ่งเฮ้ยเจ็บมากเลย ผมนึกว่าบอทไอ้เหี้ย
เห็นไหมล่ะครับเผลอแป๊บเดียวนึกว่าผีหลอก
เหมือนยังมีอีกนะ
ขอบอด
เอ้ยนุ่น ตาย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 แล้วตายแล้ว
เอาหัว
เจอช็อตนี้เข้าไปคนดูกูอ้าปากค้างเลย
ไม่อยากจะโชว์เวอร์ๆนะแต่ก็ตายไปแล้ว <laughs> เจอปะ ฝั่งซ้ายขวา
สงสัยต้องไปเอา AEK ไม่มีสโคปเล่นมั้งล่ะดูพี่แล้วมันคลั่ง
ฝั่งไหนวะ
เอาหายไปไหนวะ
ข้างบนนี่แหละงั้นอ่ะ อุ้ยโหไฟฉายแกโดนผมตรงนั้นเลย เอ้า
ล่าสุดลืมตอบเรื่องคลังแสงผมโซ่แล้ว55
ไปไหนวะ
ไวจังอะ
ข้างล่างหรือเปล่าดูดีๆดิเช็คข้างล่างใหม่ดิ เอาเชี่ยเอ้ยแล้วยังล้มอยู่นะตะคิม ชุบได้ปะวะ
เดี๋ยวคาดไปเดี๋ยวคาดเลยเดี๋ยวอย่า
ผมไหวผมไหวผมไหว
อย่าไม่ได้ด้วยดิ
ผมไหวผมไหว ผมไหวมันไม่กล้ามันไม่กล้ามันหนีมันหนี
แกไหวแกไหวแกไหวผมตื่นแล้วผมตื่นแล้วผมตื่น
ตาย
ลงไป มาอีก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 
ตรงไหน
เนี่ย หลังตึกอะ
งาเฮ้ย
ตายแก
ไปผมไหวผมไหว โอ้โหหมดแมปไปแล้วมั้งเนี่ย กินกาแฟไปหนึ่งที คืนนี้ยาว ผมเพิ่งมาเล่นใหม่เกมนี้ติดตามคนเก่งๆไว้ดูขอบคุณครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟัง
เกือบตายบอทหรือเปล่า
มันไม่ไหวเดี๋ยวผมสวนให้แป๊บนึง
<laughs> แล้ว
ไม่ไหว
ยาแม่ง
เดี๋ยวผม
ยาผมหมดเดียว
มันเป็นคนอยู่ตัวดิ
เจอเลนเมจิกไปลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะมีแอร์ทิกเกอร์ด้วยโอ้โหสบายเลย
โอ้ แต่มอสไม่ไหวกับผมนะเนี่ย
แต่ตอนผมเล่นนะถ้าผมเล่นต่อชื่อรูนะอาจจะไม่ได้เกิดก็ได้ครับตอนผมเล่น Call of Duty อ่ะ ผมแบบผมเลิกก่อนไงผมเลิกก่อนผมเอ้ย
กี่ตัว
ตรงไหน
โอ้ผมน็อก
ตายหนึ่ง
ผมตาย ผมแก้คน
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
นิ่งกันทีนี้
ใช่มันอยู่นิ่ง ตาย
ไม่สวนเนี่ย
เฮ้ยฟอร์มันยิงอะไรเอ้ย RPK อะ เอาไม่ใช่เฮียกูหลอน
มาซ้ายสุดแต่มาซ้ายแต่มาซ้ายซ้าย ใช่มันเข้าไปในซอย
ฮะ
มันเข้าไปในซอย
ตาย เดี๋ยวมันตึก ไม่ตายเจ็บ
สองตัว
ตาย
ตายสวยตัวเดียว
เฮ้ย ลูกปืนหมดโอ้เสียดายว่า
แล้วก็เพิ่งตายแล้วบอกเลย
ไม่
สนับสนุนช่องครับ
อ๋ออุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ไอเราเนี่ยก็พยายามหนีตลอดครับไอคอนเทนต์ระเบิดเนี่ยแต่ก็ยัดเยียดกันไม่เลิก ในเมื่ออยากดูกันขนาดนั้นก็จัดไปครับ
อ๋อไอ้ แต่คิดแบบปุ๊บป้าผมขึ้นก่อน
ตาย
ตายตาย ตาย ยิงปะ ไม่มี
เดี๋ยวมันลง ไม่ระวังคุณเกมมอระวังเกมมอ
ไปโดนไปโดนไปโดน ตายตะกี้ตาย ตาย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูขึ้นไปเลย
ใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยมักจะเจอจุดหนึ่งใช่ไหมล่ะครับที่มันจะซ่าเป็นพิเศษไปทีไรเนี่ยต้องไฟตลอดไอแมปท่าเรือของผมก็เหมือนกันไอจุดที่มันซ่าที่สุดก็เป็นร้านอาหารนี่แหละฮะผมไปทีไรตีกับเจ้าถิ่นตลอดครั้งนี้ก็เช่นกันฮะไม่มันก็ผมต้องตายไปข้างหนึ่ง
พี่ได้แข่งเกมวันที่ 11 แฟมครับ
แข่งครับ
ข้างในร้านอาหารเต็มเลย
ตามอสใจที่เสียบหูฟังบอกหน่อยครับ
ไปแข่งครับแข่งวันที่11พรุ่งนี้ไงแข่งครับ อะไรนะตะคิม
ในร้านอาหารตายหนึ่ง เฮ้ยผมน็อก
โอ้โห
โอ้ลูกน้อง
ไป โอ้ตัวเดียวเหรอตะคิม
เจอครับ
โอ้ยโทษแม่งมัวไปยิงบอทอยู่แค่วัดกันว่าใครออกเยอะสุด
นี่ นี่เอือ <laughs> มันเย่ามา <laughs> คนประเทศอะไรอ่ะ
โอ้โห
นี่
ไอ้ตั้มอยู่ในห้องน้ำ
เจ็บเจ็บเต็มเลยเต็มเลยนะ
โอ้โหล้ม ตะกี้ผมจะตาย
โอ้เก็บสักไม่ลงเหรอตายเลย
เอาผมเอาจริงแล้วจริงตาเนี่ยนี่ผมไม่พูดพร่ำเพื่อ ไอ้นี่มันต้องโดนกูสักทีละ แบบนี้มันจะสักเท่าไหร่วะมาจับกู้ไว้อย่างนี้มันต้องโดนกูละ เมื่อกี้กูไม่ได้ปิ้นแขนเสื้อเฉยๆ ไอ้ตั้มอยู่นี่ไอ้ตั้มอยู่นี่ไอ้ตั้มอยู่นี่ ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มเอ้าลูกปืนบอล เสียสารมึงโชคดีไปนะ โชคดีไปมึงโชคดีเมื่อกี้มาเล็งแก
แล้วหลัง
อ้าวทำไมมันหน้าต่างไหนวะทำไม
ทางกันเลย
ตายมั้งโดนหัว ตายปะ
โอ้
เอาเรียบร้อยเลยเหลือ
อยู่ล่างวะ
ใช่เหรอ
ข้างล่าง
บนหัวก็มี
แยกตัวนึง ข้างล่างนึง วิ่งเนียนเนี่ย หมดหมดวิ่งไปบนน่าจะบนวะบนอะ
คนปะ มีปะมีปะ
มาต่อ
ตายสอง เก็บไว้สองตึกนู้นไปตึกนู้นเลยตึกนู้นตึกนู้น ไอ้ตึกเนี้ยไอ้ตึกเนี้ย มัน ตายสอง
ดูทุกวันแล้วลืมกดติดตาม55
ไป เอาลูกปืนหมดโอ้ลูกปืนหมดลูกระเบิดสัตว์เอ้ยมึงโชคดีเป็นไอ้เวน มึงจะไปไหนมานี่ ไป ไปมึงจะไปไหนว่า ไม่ไปไหนทั้งสิ้นเหลืออีกตะกิมไอ้รู้ ไม่มีเสียงเลยวะ ต้อง โอ้ตะกิมตรงไหน
ซ้าย ตรงทางเข้าทางเข้าทางเข้า มันเล็งมันล็อกแล้ว สวยโอ้โหมี
ไป ไป
ไป
โอ้ เฮ้ย เยอะ
หลังมาจากไหนก็ไม่รู้
ชิบหายตี้หนึ่งนี่หว่า
แม่ในที่สุดผมก็ล้างอาถรรพ์ร้านค้าได้สักทีหล่อสกามขึ้นเลยฮะ
มาขายอันหนึ่ง
ขอ VSS หน่อยครับ
ปืนอื่นไหม จากใจ วีเด เฮ้ย
งั้นจัด VSS หน่อยครับ
ได้ครับพี่ชายวีเดสเหรอครับได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้เต็มที่เลยครับวีเดสนี่ปืนโปรดผมเลยเดี๋ยวพี่จะได้รู้ครับว่ามันเล่นยังไง
พี่ชาย
ได้เลยครับพี่
ปืนโปรดแล้วนะ
ผมปืนแบบผมแบบฝึกมาอย่างดีเลย
กินข้าวยังพี่หลวงมอด
ยังเลยครับ น้องถั่วเขียว
โอ้ยอยู่ห้องไหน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 
เดี๋ยวข้างบนผมกินยาพารา มันโดดมามันโดดมา ขึ้นเลยไหมล่ะตะกี้หักเยอะไหม ไม่รู้ห้องไหนเลย
ทำไมทำไมทำไม ข้างล่าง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 
เขาสตรีมเพื่อหาเงินครับต้องแยกแยะนะครับ
ต่อ มอส
อะไรนะอะไรผม stream นะ แป๊บนึงตะกิมมาปั๊มยาก่อน แหม่รอบนี้เนี่ยเป็น MP5 เจาะเนื้อนะครับยิงทีถึงที่ขาหายไปข้างหนึ่ง นี่ไอ้ตั้มอยู่หน้าผมไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
สวย กำลังไปผมกำลังไป
เฮ้ย
สวยตะวันขวา
เฮ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
หลบก่อนหลบก่อนเจ็บหนักมากเลย ไอ้เหี้ยมันฆ่าเพื่อนกู
ต่อยผม
ไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนกู
เห็นไหม
โอ้ไม่ทันมาถึงพื้นที่ผมเกลียดที่สุดสักทีนะครับนั่นก็คือ VS นี่เองใช้แม่งทีไรตายตลอดไม่ใช่เขานะครับผมนี่แหละ เฮ้ย เอาคนนี่ผมนึกว่าบอทผมเห็นตั้งนานแล้ว
ตกกับแตก สุดแล้ว
ตาย
เดินสวนเลยเหรอ
ของอุ้ยแต่งดีด้วยนะไปค่อยมาเอา
เฮ้ยตะวัดมุมตึก ไปตัวนึง เฮ้ย ไม่ไหวอะแก
ที่ยิงทิ้งไว้ของมันหายบ้างไหมตอนมาตามเก็บ
<laughs> หัวปักไปเลยอะไรนะครับ อะไรนะ เอานี่ผมโอ้ยตกใจผมยิงไป 4-5 ตัวแล้วเหรอเนี่ย อุ้ย ตกใจเลย ผมบอกเลยอย่าให้ผมจับวีเดสเนี่ยโอ้ ไปดิแกเข้าไปได้ เอ้าตายเหลือตีนตะกี้
ต่อ
เหลือตีนเหลือตีนฟัง
ก็เราไปใส่ให้ นี่มันยืนอยู่ตรงนั้นมันยืนอยู่นี่นี่เอาดิ
ไหน
นี่
อย่าลืมโหลดกระสุน
ตาย ผมนึกว่าบอททีแรก น่าจะหมดแมปแล้วแหละครับ เสียงเงียบมากเลยนะ อุ้ยเหี้ยเต็มเลย
ขอ AK โครงไก่หน่อยครับ
มาแล้ว ตายหนึ่ง จะตายหนึ่งเจ็บหนักมากตัวนึง ตายหนึ่ง
เดินดู หลังรถ
ตายหนึ่ง
ไว้
ตายสามยังเหลืออีกหนึ่ง ไปไหนวะ ยังล้มอยู่นะ
มาสามหรือเปล่า
ไม่ล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่ แกหนักวะ ตายตายตาย เหี้ยตกใจเลยกู
แต่มันเกือบ
<laughs> ปั๊มยาอยู่เหี้ยกูตกใจเลย
มันทำไมยิงแกไม่ตายเลยเหรอ
มันยิงผมเจ็บจัดเลยแล้วผมหันส่วนท่าน ผมปั๊มยาอยู่กดยกเลิกแทบไม่ทันได้
ไม่ไหวก็จะ
No scope yes
S4 ซิ่งให้ดูหน่อยได้ไหมครับ55
ได้เลยครับแต่งทรงแต่งซิ่ง ได้หนึ่ง
ครับ
เจ็บหนักเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
จะตาย เจ็บจัดหน้ามืด
เจ็บผมเจ็บ
มา
5 บาทก็มีหัวใจ
หมดปะ หมดไหม
ดีปะ
หายไปตัวหนึ่ง
สองวันที่สองวันที่สอง
ไม่มันล้มดิล้มอยู่น่ะ เช็คดิเคลียร์ปะ
สี่
เนี่ย เหล็กตัวหนึ่ง
วัด
บทนี่ว่า <laughs> เมื่อกี้จะดาตะคิว ก็ไม่คุ้มแล้วพี่ผมว่าเออว่ะผมจะเก็บเกาะมาทำไมวะ <laughs> ไม่เป็นไรครับซ่อมขายไว้แล้วกันกำไรไม่ได้กำไรด้วยมั้งเผลอๆเก็บมาแล้วครับ ซื้อในเท่าไหร่ครับ คนหรือบอทเนี่ย บอทนี่หว่า มันวิ่งมาจากทางไหน
วิ่งมาจากทางตึกสามชั้นอ่ะ
เดี๋ยวตะคิมไลท์ครับ
ร้านออกมา
เอ้าผมลืมกระสุนไอ้เหี้ยตะคิม
โอเค ผมมี A1 แล้วดิ
ช่างมันผมได้สร้อยคอ นั่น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 ข้างหน้า หลังรถหลังรถ มานี่ละ ตายปะ
เจ็บจัดมันเป๋ไม่ตายไม่ตาย
ตาย
ไปเข้าไป ยิงมา
ตรงไหนยิงมาวะ M4 อ่ะ
ไม่เห็นจุด ไป
ตรงไหนข้างบนเหรอ
ข้างในชั้นหนึ่ง
ตายยัง
ตายแล้ว
ในตึกปะวะตะกิม
ตึกนี้เหรอ
ไม่รู้ดิ ตาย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 
สวย
มีอีกเปล่า ยัง 3อยู่เลยเชี่ยอะไรวะนั่น
ตัวนี้
มันไม่ขยับเลยดิ อุ้ยตกใจเลยกู
ตายเลย
อุ้ยในห้อง ไอเนี่ย ศพบานเลย
เฮ้ยขวาขวาขวา
อุ้ย
ไปไป ครับ ไป
โอ้ยเกือบตกใจเลยดีนะขาไม่ขาด
ก็เป็นไงกันบ้างครับหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปที่ผมสรุปมาให้ชมกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจใครที่พลาดไลฟ์สดเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะครับหลังจากไลฟ์เสร็จเนี่ยผมจะตัดคลิปมาให้เรื่อยๆใครที่ไม่มีเวลาดูเนี่ยก็สามารถมาย้อนดูได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ศพข้างล่างอุ้ย